300ทีมแค่มึงตบแน่บีมมึงเชื่อกูอย่างเงี้ย
เอาไอ้เหี้ยมึงไปคุยกันเลยวะ ใจเย็นไอ้พ่อหนุ่มวัยรุ่น วันนี้หมดไปเยอะว่ะโม่
อะไร
80,000 กว่า
ฮะ
80,000โอ้โหเละเลยอะ
พี่ซื้ออะไร
80,000ไอ้ควายซื้อเบียร์ซื้อกับกงกับแก้มพวกของดีๆให้เพื่อนกินหน่อยดิ ไหนไม่ถึงงานวันเกิดนะโอ้วันเกิดหมดเป็นล้านอ่ะบอกไว้เลย อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องโห่ จิ๊บจิ๊บ
โอ้โห แสนแสนนี่จิ๊บจิ๊บนะ
แสนกว่าจิ๊บจิ๊บ วันเกิดทำเป็นพูดอย่างนั้นแหละครับผม จะวันเกิดแล้ว โอ้ คนดูมีแต่คนตอบย้ำกูไอ้เหี้ย แล้วแต่มึงอะ มึงชอบตอบย้ำคนอยู่แล้วอะ แล้วแต่มึงเลย
เบีมเข้าไปเอพี่มาเลยบีม เย็นนี้เจอกันบีมเทสพี่
ไอ้บีมมึงอยู่ที่ใคร
โอ้พี่ปล่อยมาเถอะ
บีมเทสพี่เจอกันพี่
เออตอแหลไอ้บีมอยู่กับกู
มาเลย
ได้ละ
บีม
ไอ้บีมอยู่กับกูครับ
พี่ พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนเนี่ย
มึงอยู่ไหนล่ะ เฮ้ย
ระวังโดนแบน เดี๋ยวมึงก็รู้มาลีบีมอยู่กับมึงไง บีมเข้าไปพี่ด้วยบีม
แม่มันยี แรมแซบแรมแซบ
บีมเข้าไปพี่ด้วยบีม
แรมแซบ
เมื่อคืนมึงยังบอกว่ามาลีกากเลย
มาเรื่อง
บอกให้มึงตบปาก300ทีที่มึงไอ้นี่อยู่เลย
กาก
เนี่ยทั้งปลอมเนี่ยทั้งปลอมเนี่ยทั้งปลอม
มึงใช้มือตบอ่ะ บีม
นี่แม่ทองปลอม
มึงบอกว่ามึง300ทีมึงใช้มือตบแน่บีมมึงเชื่อกูอย่างเงี้ย
นี่แม่ทองปลอม
เอาไอ้เหี้ยมึงไปคุยกันเลยวะ
นี่แม่ทองปลอม
ลาวลาวลาวมาลีลาว
นี่แม่ทองปลอม
เฮ้ยแม่ทองปลอม
นี่แม่ทองปลอม ว้า
ปากดีไอ้เด็กเหี้ยกูตบเรื่องกับปากแม่งสักทีอ่ะ
บีมลงมายัง
บีมเขาเลยพี่ไม่ได้บีม
กำลังลงไป
เมื่อคืนเล่นด้วยกันอยู่เลยอะไรวะมึงลืมพี่
ทองปลอม ไอ้ควายเหี้ยแมง
มาลีโดยบีมหลอกไอ้เหี้ยหลอก
โอ้กูแตกไอ้บีไม่เอาอีกแล้ว แม่งคนในเซิร์ฟโคตรจะเยอะไปไหนวะ ไอ้บู
ครับพี่
หาพ่อมึงเล่นไหมเนี่ย
ลงอยู่
มึงขึ้นเสียงกับกูเหรอ
ขอโทษครับพี่
พ่อมึงไม่เคยสอนมีหางเสียงเหรอไอ้สัตว์ฮะ ฮะ
ขอโทษครับ
ฮะ
ขอโทษครับพี่
โอ้
ครับพี่ผมโดนแบน
โง่ไง อย่าร้อง โง่โง่มึงจะโดนแบนไปดีละ โง่ วันนี้ยิ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
วันนี้ยิ่งปวดเบ้าตาอยากเตะปากคนด้วย มึงไม่รักพี่เราไง
พี่ก็ลงโอ้ผมแตก
FC มาลี FC มาลี FC มาลี
เซิร์ฟไหนครับพี่มาลี มุกูลงเซิร์ฟเดียว เอ้า เอาแม่งตายเหรอไอ้เหี้ย
บีมเขาเรียกพี่บี
เหี้ยเด็กเหี้ยด่าแม่กู